อีกฟากหนึ่งคือฟากที่ต้องการบอกว่าประชาธิปัตย์ต้องฟื้นฟูและดีกว่าครับนั่นคือฟากที่สนับสนุนดึงอภิสิทธิ์เวชาชีวะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอภิสิทธิ์เป็น
Comeback
สสกี่สมัยพี่วี
โอ้9 สมัยตั้งแต่ปี 35 นะ
เป็นนายกรัฐมนตรี โดนคดี
ตอนนั้น
ต้องมนทินตอนนี้อภิสิทธิ์เข้ามาปุ๊บก็เจอปัญหาว่าด้วยเรื่อง กี่ศพนะ
ครับ
และอภิสิทธิ์เคยนำทัพแพ้การเลือกตั้งแต่อภิสิทธิ์เป็นเชิงสัญลักษณ์ของประชาธิปัตย์เช่นเดียวกัน
ครับ
อีกฝั่งหนึ่ง
ตอนนี้ที่เป็นกระแสอยู่
เขาบอกว่าถ้าอภิสิทธิ์ลง นายกชายเดชอิศขาวทองจะลงแข่งสู้แน่นอน
เมื่อกี้บอกแล้วว่าฝั่งนี้ก็มีเสียงอยู่20 สสนะ
นายกชายมีคุณสมบัติเป็นสสสมัยที่สองครับ
ครับ
เป็นนายกอบจ.จังหวัดสงขลาสองสมัย เคยแพ้การเลือกตั้งไหม ไม่เคย แต่เดชอิศขาวทองถ้ามาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ประธานโทษนะครับมันก็จะทำให้พรรคประชาธิปัตย์กลายเป็นพรรค ภูมิภาคทันที
ตำแหน่งนั้นนะ แต่ถ้าเป็นตำแหน่งเลขานี่อีกเรื่องนะ
อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ในขณะเดียวกันคนอื่นๆที่จะมีโอกาสที่จะนำเข้าสู่อันนี้เขาบอกว่าตัวเต็งที่เขาพูดกันนะ อภิสิทธิ์เวชาชีวะ วทัญญาองค์วงศ์โอภาสี
อิสระ
อิสระเสรีวัฒนวุฒิ
อาจารย์นี่
สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์
ซึ่งตอนนี้ติดขัดข้อบังคับเนี่ยสองท่าน
สองคนเนี่ย
วทัญญากับอาจารย์นี่แต่ว่าสามารถแก้ได้ถ้า3 ใน 4 ขณะที่คุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ถูก
คุณสมบัติครบแต่พอดี อยู่ถามว่ากลุ่ม20 สสกลุ่มเลขา เฉลิมชัยเนี่ยสนับสนุนไหม
ไม่สนับสนุนเลย
ปัญหาอยู่ตรงนั้นนะครับเมื่อถ้าไม่สนับสนุนปั๊บเนี่ยแล้วเอาเสียงไหนในการโหวต
นี่ไงเขาบอกว่าตอนนี้ยุทธการพิเศษ ของทีมเฉลิมชัยและนายกชายกำลังคิดสูตรอยู่ว่าจะทำอย่างไรที่จะปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์ให้เดินไปข้างหน้าได้ โดยอาศัยความร่วมมือต่างๆองค์คาพยพมารวมกันเป็นหนึ่งเว้นในบางเรื่องเดินหน้าในบางเรื่องและมารวมพลังกันแต่ถ้าแข่งกันเมื่อไหร่ ระหว่างทีม เสาค้ำยันที่เป็น คนเดิมที่เข้มแข็งและมองเห็นว่าต้องอาศัยอภิสิทธิ์ จะเสนอนายกชายแข่งทันที
แบบนี้เลยเหรอ
มันปิดทางคนใหม่ครับและตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ปรากฏในประชาธิปัตย์
ไม่เหมือนพรรคไหน
เสาค้ำยันมันไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว
แต่ว่าสวยันยังมีอยู่นะ
ยังมีอยู่
คือบุคคลเหล่านี้แม้จะไม่มีสสในสังกัดตัวเองแต่มีอิทธิพลสำคัญต่อพรรค
พูดหนึ่งครั้งสสต้องนั่งฟังกันสามตลบ
ครับ
และไม่มีใครโต้เถียงแต่ตอนนี้ทุกคนจะโต้เถียงครับ ประชาธิปัตย์หากว่าจะเดินไปข้างหน้าจะต้องปฏิรูปและฟื้นฟูและกำหนดทิศทางใหม่ กันยกใหญ่เลยครับมาดูจุดอ่อนและจุดแข็งของประชาธิปัตย์
อ่ะพี่โอว่าจุดอ่อนไป
ผมว่ามองในฝั่งจุดอ่อน ตอนนี้ประเด็นของประชาธิปัตย์ที่มีปัญหามากที่สุดคือจุดยืนทางการเมืองไม่ชัดเจนครับ
เพราะเขาบอกว่าถ้าเรียกเป็นสินค้าคือ product ทางการเมืองคืออุดมการณ์ทางการเมือง
ครับ
ที่เป็นจุดขายที่เป็นจุดแข็งของประชาธิปัตย์มาตลอดถึงวันเลือกตั้งปี 66 ไม่ชัดเจน
ไม่ชัดเจนว่าจะยืนยังไงและจะต่อสู้ทางการเมืองเช่นไรครับ
ครับ
อภิสิทธิ์เคยแสดงจุดยืนชัดเจนเลยชัดไหมชัดไหม
ไม่เอาประยุทธ์
สุดท้ายจากการไม่เอาประยุทธ์เพื่ออนาคตที่ดีกว่าสุดท้ายอภิสิทธิ์แพ้ครับ
เขาบอกว่าเขามองแบบพวกฉลาดทางการหน่อยนะคือมาก่อนการ
ใช่ มาก่อน
คือตอนนั้นแล้วถ้ามาใช้ปี 66 เนี่ยอาจจะได้เสียงมากกว่านี้
ถูกต่อมา การปรับตัวของพรรคไม่ทันต่อเกม การเมืองการสื่อความกับประชาชนในปัจจุบันครับการใช้โซเชียลมีเดียในการประสานงานกับประชาชนในการสื่อความกับประชาชนน้อยมากครับ
ครับ
ต่อมาการกระบวนการจัดการภายในมีปัญหาครับ ประเด็นต่อมากระแสการเมืองที่เปลี่ยนขั้วเนี่ยตอนนี้ประชาธิปัตย์ถูกผลักให้จาก เป็นพรรคที่อนุรักษ์นิยมเต็มรูปแบบไปแล้ว
จริงเดโมแครตเนี่ยมันต้องมีความเป็นเสรีนิยมหน่อยๆนะแต่ประชาธิปัตย์ที่ผ่านมาตลอด
ถูก
4 ปีหลังจากที่อยู่ในกลุ่มของกับลุงตู่เนี่ยกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยถูกผลักให้เป็นขั้วอนุรักษ์นิยม
และ
แม้การเลือกตั้ง 66 กระแสต้องการเปลี่ยนและมีความเป็นเสรีนิยมมากขึ้นเนี่ยประชาธิปัตย์เลยเป็นจุดอ่อน
ครับ ต่อมาสสเก่าย้ายไปพรรคอื่นหมดเลย
เขาบอกว่าเกือบทั้งหมดน่าจะอดีตสสหรือว่าเป็นสมาชิกพรรครวมสัก 40 ท่านได้มั้งฮะ
ใช่
ที่ย้ายจากประชาธิปัตย์ไปอยู่พรรคอื่นๆโดยเฉพาะรวมไทยสร้างชาติเนี่ยเยอะมาก
เหตุเพราะประชาธิปัตย์ขาดจุดยืนของการทำหน้าที่ ในเจตนารมณ์ของพรรคครับอันนั้นคือจุดอ่อนครับจุดอ่อนต่อมาภายในพรรคไม่สมัครสมานสามัคคีกันครับ
โอ้อันนี้ถือว่าถ้าแบบนี้ไม่มีความเป็นเอกภาพเนี่ยอันนี้เป็นจุดอ่อนอันดับแรกๆที่ต้องแบบนึกถึงหรือว่าให้ความใส่ใจ
ครับ
อันนี้เกิดขึ้นแล้ว
ต่อมา
มาดูจุดแข็งในจุดอ่อนย่อมมีจุดแข็งมากแหละอยู่ที่ว่าหลังจากนี้จะเอาจุดแข็งในการขยายต่อตอกย้ำยังไงแค่นั้นเองจุดแข็งความเป็น
จุดแข็ง
พรรคเก่าพรรคยั่งยืนดิเวลาเราพูดพรรคเก่าแก่เนี่ยท่านอดีตหัวหน้าพรรคจุรินทร์บอกต้องพรรคยั่งยืนพรรคที่ยั่งยืนก่อตั้งมานาน77 ปีโอ้6 เมษายน
2489
6 เมษายนนู่นฐานเสียงของพรรคมีความแบบจงรักภักดี loyalty มี
มีรอยัลตี้สูงครับ
เป็นสถาบันการเมืองไม่มีใครแบบปฏิเสธนี้หลายพรรคการเมืองเนี่ยอยากเดินตามประชาธิปัตย์
ถูก
ผู้กองธรรมนัสบอกว่าอยากตอนนั้นเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐอยากทำพลังประชารัฐเป็นสถาบันการเมืองพรรคเกิดใหม่รวมไทยสร้างชาติบอกว่าอยากเป็นสถาบันการเมืองแต่ประชาธิปัตย์เขาเป็นมาแล้ว
ก้าวไกลก็บอกเลยครับประชาธิปัตย์เป็นพรรคที่เข้มแข็งมากและเป็นพรรคที่มีจุดยืนและฐานคะแนนชัดเจนที่สุด
เครือข่ายฐานเสียงหลักของประชาธิปัตย์อยู่ในภาคใต้แต่การเลือกตั้งเมื่อปี 64 พฤษภาคม 6 ที่ผ่านมานั้นเริ่มที่จะถูกตั้งคำถามถูกท้าทายจาก ก้าวไกล
และรวมไทยสร้างชาติ
เพราะฉะนั้น
ถ้าก้าวไกลตีแตกบอกได้เลยว่าพื้นพรรคที่จะเป็นภาคนิยมก็จะแตกเช่นเดียวกันครับ
จุดแข็งนี้อาจจะไม่ได้เป็นจุดแข็งถาวรแต่ต้องบอกว่า25 สส22 สสเขตนั้น17ที่นั่งในภาคใต้ก็ยังเหนียวแน่นอยู่เพียงแต่ว่าบางกลุ่มไปเลือกลุงตู่ไปเลือกรวมไทยสร้างชาติถ้าดึงฐานเสียงนั้นกลับมาที่เป็นเหนียวแน่นก็จะทำให้คะแนนนิยมหรือว่าสสมากขึ้น
ถูก ครับ ครับ
นักการเมืองของพรรคภาพลักษณ์ดีอันนี้ใช่ไหม ภาพลักษณ์ต้องบอกการเมืองเรื่องการเมืองนะฮะต้องบอกว่าการเมืองเนี่ยเรื่องของภาพลักษณ์
ภาพลักษณ์ ครับ
เราไม่ได้พูดความจริงนะความจริงความเท็จภาพลักษณ์
ภาพลักษณ์
ศิลปะในการทำให้คนประชาชนทั่วไปเชื่อได้ว่าคุณภาพลักษณ์ดี ประชาธิปัตย์เนี่ยภาพลักษณ์ดีอะไรกันภาพลักษณ์ดีมีความรู้ ภาพลักษณ์ดีมีความรู้น่าเชื่อถือ branding ตรงนี้ชัดเจนมาก
ประเด็นต่อมาที่เป็นจุดแข็งของประชาธิปัตย์คือประชาธิปัตย์เลือกผู้สมัคร ที่ ตัวตนของเขาเป็นนักการเมืองครับไม่ใช่เสาไฟฟ้า
มันมีหลายคนนะ
คุณเห็นไหมล่ะ
มันมีหลายคนนะทำอาชีพนักการเมืองเลย
นักการเมืองเลย
เอา ท่านอดีตนายกชวน อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ถูก
จุลินทร์
และก็เป็นนักการเมือง
คุณนิพนธ์
เป็นนักการเมือง
คุณบัญญัติ
เป็นนักการเมือง
ใครอีกอะนึกดิ
อาชีพนักการเมืองนะ
อาชีพนักการเมืองเลยแล้วท่านอดีตนายกชวนเนี่ยภูมิใจกับอาชีพนักการเมืองนะเพราะเป็นอาชีพนักการเมืองมา50
ก็ดูดิ ถูก
ปีแล้ว
องอาจครามไพบูลย์อาชีพนักการเมือง
โอ้ยังมีหลายท่านนะ
คุณเห็นไหมคุณหญิงอาชีพนักการเมือง ประชาธิปัตย์เขาเป็นนักการเมืองอาชีพครับแต่ถึงตอนนี้สิ่งที่ประชาธิปัตย์จะต้องร่วมกันขบคิดในภาวะวิกฤตคือ จะทำกันอย่างไรในวันที่ 9 ที่จะนำพาพรรคให้เดินหน้าไปได้ถ้าลงแข่งกันรับรองแตกอีกรอบหนึ่งและเป็นการแตกระหว่างสส กับเสาหลักของพรรคที่เป็นผู้เฒ่าและค่ายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแต่ถ้าทั้งสองฝั่งไม่สมัครสมานและพูดคุยกัน นับวันประชาธิปัตย์จะถดถอยแน่นอนครับ
แน่นอนครับ